สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Monster Feel กับอ้อมมาลารัตน์นะคะ ซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่างานของเราในสีสันสดใสมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะปากอ้อม ไม่ใช่นะคะวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ Wonder World นะคะ รามอินทรานั่นเอง และต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ อ้อมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันในงาน Flush Style ครบรอบ สาม ปีค่ะ ซึ่งบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่า Flush Style เนี่ยหลายคนคงจะนึกว่าเป็นแบบรถแนวโหลดเตี้ยๆนั่นใช่ไหมคะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยคิดถูกแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีนอกจากนั้นค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดินตามอ้อมไปเลยดีกว่าค่ะ
Plastic puke, drink off, get a new drink, hit the bathroom sink off. Wipe your shoe clean, got a routine going, still got a few chunks on them shoestrings showing I was dehydrated to the beat vibrated, I was revived as soon as this bitch gyrated them hips and licked them lips and that was it. I had to get Nate Dogg, get a sing some shit.
คุณผู้ชมค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า Flush Style ของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะคะ ที่อ้อมรู้มาเนี่ยแบบแรกคือรถฝัดทั่วๆไปนะคะ ที่บอกว่ารถเนี่ยโหลดเตี้ยแต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ไม่ไม่แบบว่าขึ้นเนินแล้วจะขูดอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่แบบที่สองค่ะเป็นเฮล่าฝัดนั่นเองที่สามารถที่จะแบบโหลดติดซุ้มล้อแล้วก็ล้อแบบแบะแบบว่าค่อนข้างที่จะถ้าเมียเนี่ยท้องก็อาจจะไปไปฝากท้องไม่ทันนะคะ ลูกอาจจะไหลมาก่อนได้ เพราะว่าต้องขับช้ามากๆเลยนะคะ ก็เป็นสไตล์ของเขาไป แต่แบบที่สามค่ะเป็นฝัดแบบฟรีสไตล์นะคะ ก็จะมีแบบติดสติ๊กเกอร์ทั่วไปเลย แล้วก็มีแบบว่าทำล้อสีสีจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจะเป็นยังไงบ้าง นี่นี่นี่อย่างตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบฝัดธรรมดานะคะที่แบบว่าโหลดติดซุ้มล้อเลย เออ แต่ว่าก็เป็นแม็กซีซีสันสันสวยงามไปหมดเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรามาดูในฝัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่า Hella Flush ค่ะ ก็คือว่าจะกระเถิบจาก Flush Style มานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำยางให้มุดกับซุ้มล้อด้านในมากที่สุดเลยนะคะแล้วต้องบอกค่ะว่านิยามของเขาเนี่ยจะเป็นรถเตี้ยนะคะ ยางดึงอมยางแล้วก็ล้อแบะโอ้โห จริงๆเนี่ยอ้อมคิดไม่ค่อยออกนะคะ คิดออกแต่แบบอมๆแบะๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Flush Style เนี่ยเขานำรถหรือว่านำการแต่งเนี่ยมาจากอเมริกาด้วย แน่นอนว่าต้องสวยอย่างแน่นอนค่ะ อย่างคันนี้นะคะ คันนี้เลยเป็นแบบ Hella Flush นะคะ ก็คือเราไม่สามารถแหย่นิ้วเข้าไปได้แล้วจริงๆ เพราะว่ามุดซุ้มล้อแล้วอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วเรามาดูในส่วนของล้อแม็กบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแบบ Flush Style เนี่ยเขาจะต้องทำให้แบบว่าแม็กเนี่ยลึกมากที่สุดนะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยล้อแม็กของเขาเนี่ยจะเป็นสีสันจี๊ดจ๊าดที่แบบว่าไม่เหมือนใครจริงๆ ต้องลึกที่สุดจริงๆค่ะ และนี่นะคะเป็นรถ Flush Style อีกคันหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่า Flush Style เนี่ยเขาจะทำให้แบบว่าเรียบเนียนกริบเลยนะคะ เรียกว่าสะอาดเหมาะเจาะเหมาะเจอะมากเลย เพราะว่าต้องบอกว่า Flush Style เป็นฝัดที่คันนี้พิเศษจริงๆค่ะ มีรถเปิดประทุนที่มีคนขับเป็นสติ๊ดนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สติ๊ดกันดีกว่า เขาหยิ่งเขาไม่ยอมตอบนะ อ่า คุณผู้ชมค่ะ แล้วจากที่อ้อมพาคุณผู้ชมนะคะ เดินชมงานมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอรถคันนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าล้อเนี่ยอาจจะแบบคิดว่าน่าจะเตี้ยมากที่สุดแล้วนะคะ ลองไปสัมภาษณ์เขาดีกว่า พี่คะสวัสดีค่ะ พี่คะพี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ชื่อหนุ่มครับผม
พี่หนุ่มค่ะ อ้อมอยากจะรู้ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะถึงทำให้มาขับรถคันนี้แล้วอยากจะแต่งรถเป็น Flush Style
เอ่อ แรงบันดาลใจอะครับ ก็น่าจะ น่าจะเกิดจากสไตล์ของตัวเองก่อนอันดับแรกอะครับ
ค่ะ
คือว่าผม ผมชอบแต่งรถแบบว่าไม่ ไม่เหมือนใครอะครับ
อืม
คือปกติเนี่ยถ้าเป็นรถธรรมดาส่วนใหญ่นี่คือเขาจะเน้นเครื่องแรง หรือว่า
ค่ะใช่
เอ่อ วิ่ง วิ่งเร็ว ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะเน้นแบบว่าสวยงามไปทางนั้นมากกว่าครับ
อืม อ่ะแล้วคันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรารีบๆไปไหนอะไรอย่างงี้จะทำยังไงคะ เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่สามารถใช้ความเร็วได้
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเส้นทางที่เราวิ่งใช้งานทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราค่อนข้างจะรู้สรีระของถนนที่เราใช้อยู่แล้วอะครับ
อืม
เราค่อนข้างจะ เราก็เลยว่าเหมือนประมาณว่า เมื่อ เมื่อเรารู้สรีระของถนนแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าเราขับเนี่ยคือเรา เรา เราจะรู้มุมรู้อะไรต่าง ๆ อะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อ๋อเราก็จะรู้เกี่ยวกับรถของเราด้วยแล้วก็รู้ถ่นนเป็นอย่างดี
ใช ใช่ครับผม
พี่หนุ่มคะแล้วคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าฝัดแบบไหนเป็นเฮล่าฝัดได้ไหม
อ่า คันนี้จะเป็นทาง Hella Flush ครับผม
อ่าแล้วคันนี้แต่งอะไรมาบ้างแล้วคะ
คันนี้ก็ส่วนใหญ่จะทำให้ จะเน้นไปทางให้มันคลีนที่สุดอะครับ
อืม
อย่างพวกเกจวัดอะไรตรงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อย จะเน้นแบบว่าให้รถมันสะอาดที่สุดอะครับผม
พี่หนุ่มค่ะอ้อมอยากจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ย พี่คิดว่าเตี้ยที่สุดในงานไหมคะ
ก็ไม่แพ้ใครแล้วกันครับ <chuckles>
อ๋อ เราจะไม่ยอมแพ้ใครในเรื่องของความเตี้ย
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วขอถามอีกนิดนึง
<chuckles>
ผู้หญิงเขาเห็นรถเตี้ยๆอย่างเราเนี่ย แล้วเขาอยากจะขึ้นเหรอคะ เพราะว่าบางคนชอบรถแรงๆ
มันแล้วแต่สไตล์นะ
อ่ะ
ถ้าบางคนผู้หญิงเขา เขา เขา เขาชอบสไตล์แบบว่าไม่เหมือนใคร หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าเขา เขา เขาจะไม่ซีเรียสในจุดนี้ครับ
อ๋อ มีคนรู้ใจนั่งข้างๆหรือยังคะ
<chuckles> ก็มี มีแล้วครับ <chuckles>
อ๋อโอเค วันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ แล้วนอกจากจะเจอรถฝัดนะคะ อ้อมยังเจอสเก็ตบอร์ดที่เป็นฝัดอีกด้วย เมื่อกี้ลองพลิกหมุนดูว่าเอ๊ะมันตั้งยังไงวะ แต่แต่นี่เลย มันเป็นแบบว่าโหลดเตี้ยมากเลยค่ะ แน่
คุณคิดว่าการเป็นแม่คนมันหนักแค่ไหน
ถือดีๆนะ อภิวาเทมิ
ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของเด็ก สามสิบสี่ คน เธอปลงผมบวชให้ลูกมาแล้ว แปด คน พาไปจับใบดำใบแดง สาม ครั้ง รดน้ำสังให้ลูกมาแล้ว ห้า คน หรือแม้กระทั่งรดน้ำศพ เธอทำทุกอย่างให้พวกเขา ทั้งๆที่พวกเขา ไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอด้วยซ้ำ
แม่ชื่อแม่กองทิพย์ค่ะทำงานหมู่บ้านเด็กโสสะมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เด็กโสสะที่รับมานะคะ อันดับแรกก็คือกำพร้าค่ะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีญาติรองรับนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรต่างๆมา แค่แม่ได้สัมผัสได้กอดก็คือเขาเป็นลูกแม่แล้วค่ะ ตอนแรกนะคะเขาจะไม่ยอมเรียกแม่เลยค่ะ พอตอนหลัง มีความรู้สึกว่า เออ เราชนะใจเขา แม่คิดอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆที่เราคลอดมาเองนะ แต่มันยิ่งกว่า ค่ะ มันมันยิ่งกว่าอีกว่าเวลาอยู่ด้วยกัน บทบาทของความเป็นแม่นะคะ ไม่มีวันสิ้นสุดหรอกค่ะ แม่อยากเห็นเขายืนได้ด้วยตัวเอง เขาเรียกเราว่าแม่นะคะ เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ส่งลูกไปถึงฝั่งให้ได้
คุณแม่กรองทิพย์เป็นหนึ่งในคุณแม่ที่อุทิศตนดูแลเด็กด้อยโอกาสในมูลนิธิเด็กโสสะร่วมบริจาคเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ เราเชื่อว่าการมอบครอบครัวทดแทนคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา